น้อยกับเอาใบทวงหนี้ใบต่างหากแยกมาแล้วดึงเงินกลับนะฮะตรงนี้มันก็ไม่อยู่ในกฎหมาย คุ้มครองแล้วมันก็คือเอาเงินไปจากลูกจ้างอะไรแต่ไม่ต้องไปเขียนในสลิป ไอ้ตัวที่เขาหักไม่ได้เพราะไปเขียนในสลิปว่านี่นะหักภาษีแล้วหักอะไรแล้วฉันหักค่าที่ ยืมเงินฉันเอาไปเป็นค่าหัว บวกเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้กฎหมายไม่อนุญาตแต่ถ้าเขาไม่เขียนตรงนี้เอาคุณนำเม็ดเงินไปเต็มๆเสร็จแล้วค่อย เหมือนกับค่าเช่าบ้านผมมีค่าเช่าบ้านหรือคุณซื้อของที่เงินผ่อนสาวฉันธนาทั้งหลายแหล่ซื้อของเงินผ่อนก็ยืนรอเก็บหน้าประตูโรงงานคุณออกมาปั๊บคุณทวงหนี้เลย อย่างนั้นทำได้ครับ
ชัยยุทธก่อนค่ะ
ก็ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นก็ รู้สึกขอบคุณนะที่ทางคณะนิติศาสตร์ได้จัดงานนี้และผมก็ได้ มีโอกาสได้เข้ามาร่วม และก็ดีใจที่ได้มาพบอาจารย์เกษมสันต์นะฮะนานๆได้เจอท่านแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ ผมขออนุญาตพูดในภาพรวมจากผมมองว่าปัญหาบ้านเราที่อาจารย์ ฉัตรสุมนพูดนะครับ ผมก็เชื่อว่าอีก10 ปีเนี่ยก็จะมาพูดแบบนี้อีกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แก้ปัญหา อย่างแท้จริงนะครับ ปัญหาของเราในวันนี้เนี่ยมันเหมือนเมื่อสมัยผมอยู่ที่กรมแรงงานกับคุณนรานะครับ สมัยนั้นเป็นกรมแรงงานแล้วเกิดปัญหาแรงงานที่สิงคโปร์ พวกผมก็เดินทางไปกับรัฐมนตรีที่สิงคโปร์ รัฐมนตรีก็ไปเยี่ยมที่พักคนงาน ในขณะที่อยู่สิงคโปร์เนี่ยก็แถลงข่าว บอกว่าหมาที่บ้านผมนี่อยู่ดีกว่านี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หลังจากการไป วิพากษ์วิจารณ์ ประเทศอื่นในพื้นที่ของเขาเนี่ยสิงคโปร์ก็ไม่สบายใจนะครับแต่ความไม่สบายใจนั้นก็เป็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น ว่าแรงงานไทยเนี่ยอยู่แย่ยิ่งกว่าหมานะฮะ อันนี้เป็นประเด็นและขณะนี้บ้านเราก็กำลังเป็นแบบนั้นนะฮะ เราไม่เคยเตรียมการในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับผมก็เคยอยู่กระทรวงแรงงานมาคือ มันก็ต้องมองว่าข้าราชการเนี่ยเราก็ทำงาน ให้ผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาก็ทำตามที่รัฐมนตรีสั่ง บังเอิญว่ารัฐมนตรีเนี่ยเขาก็เป็นนักธุรกิจนะครับซึ่งไอ้เรื่องอย่างนี้ครับมันก็เป็นเรื่องที่ข้าราชการก็พูดอะไรได้ไม่เต็มที่นะครับผมก็เห็นใจว่าพวกเราเคยเป็นข้าราชการมาเก่าเนี่ยมันก็มีปัญหา อันนี้เป็นประเด็นที่ผมอยากจะเรียนว่าปัญหาแรงงานต่างด้าวเนี่ย พวกผมจะว่าไปแล้วที่อยู่กรมแรงงานก็ดี อยู่กรมสวัสดิการหรืออยู่กรมไหนๆเนี่ย ปกติแล้วเราก็จะยึดถืออย่างที่ท่านอาจารย์เกษมสันต์ได้พูดไปนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเมื่อทำงานให้นายจ้างแล้วต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน นะครับ จริงๆรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยได้เขียนไว้ในมาตรา 44 ในเรื่องความปลอดภัยบอกว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับหลักประกันความปลอดภัยและสวัสดิภาพในการทำงาน ทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าข้อความอันเนี้ยมันเป็นเรื่องการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในเรื่องความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับพรบความปลอดภัยก็ออกมาตามนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมาแตกต่างไม่ได้หรอก ในขณะนี้อย่างที่ท่านอาจารย์เกษมสันต์พูดว่าเมื่อเราพูดกันไปพูดกันมา ก็แต่งนิยายกันขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดสินความไปโดยตัวพวกเราเองในสังคม ซึ่งสร้างความวุ่นวายมากมาย เรานักพูดเยอะนักปฏิบัติน้อย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ผมมองว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้อย่างที่ทุกท่านได้พูดถึงว่าปัญหา การดูแลสวัสดิการ สวัสดิภาพ ความปลอดภัย การคุ้มครองแรงงานมันไม่ทั่วถึง สภาพมันก็เป็นอย่างที่ท่านอาจารย์นาฏฤดีได้พูดเช่นเดียวกันนะครับ ว่าแรงงานทั้งแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าวนะครับ ผมคิดว่าในหลายส่วนเนี่ยเจอสภาพไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่านายจ้างมันมีหลายแบบ มีนายจ้างชั้นดี ดีเยี่ยมนะครับ เหรียญทอง นายจ้างที่ได้เหรียญเงิน นายจ้างเหรียญทองแดง และนายจ้างนรกนะครับเนี่ยผมคิดว่าพวกนี้ก็ยังมีอยู่เยอะ เพราะว่าสถานประกอบการในบ้านเราเนี่ยนายจ้างก็มีขีดความสามารถไม่เหมือนกัน นะครับ นายจ้างมีขีดความสามารถในการจ่ายไม่เท่ากัน นายจ้างหวังจะเอารัดเอาเปรียบลูกจ้างก็มีแตกต่างกันนะครับ นายจ้างที่คำนึงถึงสิทธิมนุษยชน มีความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยก็มีไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า บ้านเราเองเนี่ยก็ความไม่เท่าเทียมกันของนายจ้าง ความไม่เสมอกันของนายจ้าง ความวิธีคิดไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความโลภที่จะต้องให้ได้ประโยชน์ได้กำไรให้มากกว่า นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งที่จริงแล้วในเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าหากท่านได้ดูพัฒนาการจะเห็นได้ว่า ในระยะที่ผ่านมาในช่วงปี 2540 เป็นต้นมาตั้งแต่เรามีต้มยำกุ้งเกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะเห็นปรากฏการณ์ว่าลูกค้าที่มาสั่งผลิตสินค้าในเมืองไทยเนี่ย ได้ถือเรียกว่าจรรยาบรรณด้านแรงงานหรือ Code of Conduct เนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ย เอาเข้ามาว่าผมจะว่าจ้างคุณทำเรื่องนี้คุณปฏิบัติตามข้อปฏิบัติด้านแรงงาน10เรื่อง11เรื่องนี้ได้หรือไม่ถ้าได้ผมก็จ้างคุณทำจะเห็นได้ว่าธุรกิจกลุ่มนั้นเนี่ยครับเขาได้มีการปรับปรุงตัวเอง เช่นธุรกิจเครื่องนุ่งห่ม พวก garment industry พวกอัญมณี พวกอิเล็กทรอนิกส์ นะครับพวกเฟอร์นิเจอร์น็อกดาวน์ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยพวกนี้ได้มีการปรับตัวไม่ปรับไม่ได้ครับไม่ปรับท่านส่งสินค้าไม่ได้เพราะว่ามี auditor มาตรวจที่โรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับมันเป็นสังคมควบคุมสังคม ผมคิดว่าอันนี้เป็นพัฒนาการที่ ถ้าต่อไปเรามีพวกนายจ้าง ในต่างประเทศที่มาสั่งสินค้าเช่นอาหารทะเลพวกนี้ได้เข้ามาดูด้วยมันก็จะทำให้สังคมได้รับการคุ้มครองดูแลมากขึ้น ลำพังอย่างที่ผอ.ดำรงพูดเนี่ย หน่วยราชการเนี่ยก็จริงๆมันก็เป็นเช่นนั้นจริงครับคือ การดูแลการบังคับบัญชาการบังคับกฎหมายเนี่ยมันไม่ทั่วถึงจริงๆนะครับ แล้วเรื่องนี้ถ้าเราพูดไปอีกเราก็ไปว่ากันอีกนะครับไปว่าหน่วยงานกพ.กพร.รัฐบาล สำนักงบประมาณไม่จัดสรรอัตรา พวกนั้นตาบอดนะพวกนั้นตาบอด ไม่ได้ ดูสังคมอย่างแท้จริง ไม่ลืมหูลืมตา ไม่ดูว่างานใดเป็นงานที่มีความสำคัญ ที่จะต้องให้เป็น priority ในการจัดสรรบุคลากร นะครับเรายึดหลักว่า งบประมาณเรื่องการจ้างบุคลากรเนี่ยจะเกิน40%ของงบประมาณของชาติไม่ได้ จึงเกิดแนวคิดว่าต้องฟรีซอัตรากำลัง ของส่วนราชการอย่างเท่าเทียมเสมอหน้าอันนี้เป็นความคิดที่ล้มเหลวที่โดยสิ้นเชิง นะครับงานที่มีความสำคัญงานใหม่อย่างยกตัวอย่างว่าเรากำลังจะไป AEC เนี่ย แล้วจะเอาใครมาทำครับได้แต่พูด เราไม่มีคนทำ งบประมาณไม่จัดสรรบุคลากรไม่มีนะครับแล้วก็บอกว่าต้องดีต้องทำแล้วมันทำได้อย่างไรนะครับอย่างมีพรบความปลอดภัยออกมา 2554 หมวด 5 บอกว่าต้องมีพนักงานตรวจความปลอดภัย ผอ.ดำรงก็ไปขออัตรา 500 อัตรายังไม่ได้สักอัตราเดียวครับ เพราะเขายึดหลักว่า ไม่ได้เพิ่มอัตราไม่ได้ คุณก็ทำเหมือนเดิมก็แล้วกันก็ใช้คนที่มีอยู่ บางคนจึงมีการกล่าวว่า ต่อไปไม่ต้องทำงานแล้ว ไม่ต้องไปออกกฎหมายเพิ่มแล้ว เพราะว่าคุณก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะครับ แต่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็บอกไม่ได้ต้องออกกฎหมายเพิ่มเพราะขณะนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไป สารเคมีมันเปลี่ยนไปจะต้องออกกฎหมายใหม่อันนี้คือแนวคิดของข้าราชการ แต่เมื่อข้าราชการออกกฎหมายมาแล้วไม่มีคนบังคับใช้กฎหมายมันก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าต่อไปนี้งานไม่ต้องทำแล้วทำเท่าที่มีอยู่นั่นแหละนะครับถ้ามีคน200ก็ทำเท่าเดิม แต่นี่ก็ทำไม่ได้นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ผมมองว่า พวกหน่วยราชการที่มีหน้าที่เนี่ย ก็ไม่ได้ใช้หลักคิด ที่สมเหตุสมผลนะครับและถ้ายิ่งหน่วยราชการที่มีหน้าที่จะต้องปฏิบัติแต่ผู้นำเขาไม่ไปผลักดันเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบายระดับชาติ ว่าต่อไปเนี่ย เมื่อ10ประเทศ เราจะเห็นว่าในทีวีต่อไปนี้จะมีแรงงานจากอินโดจากสิงคโปร์จากมาเลจากลาวจากเขมรมาอยู่ในโรงงานเดียวกันอยู่ในบริษัทเดียวกัน แล้วยังไงครับ คนเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่เป็น migrant เป็น migrant workers ที่เคลื่อนย้ายมาทำงาน มันไม่ใช่บ้านเขาครับ มันก็จะมีความทุกข์ทรมานมีความเครียดมาอยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่าง มามีชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างนะครับ แล้วถามว่าเราได้เตรียมการในเรื่องเหล่านี้แล้วหรือไม่ เราได้มีการเตรียมการในการที่จะรองรับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย อย่างที่ท่านอาจารย์เกษมสรรว่าต่อไปเนี่ยเราต้องรู้กฎหมายเขากฎหมายเราอันนี้ถามว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้คิดที่จะทำหรือไม่ นะครับผมมองว่าเรื่องแรงงานต่างๆถ้าเราจำได้สมัยแรกๆที่คนงานไทยเราไปทำงานที่สิงคโปร์เนี่ย ก็มันก็มีอันตรายเกิดขึ้น ตอนหลังสิงคโปร์ก็มีการพัฒนาครับ พัฒนาหลังจากที่ถูกรัฐมนตรีไทยด่าไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปจัดการใหม่ว่าต่อไปเมื่อรับแรงงานต่างชาติเข้ามาเรื่องที่อยู่อาศัยต้องจัดใหม่ ไม่ใช่จัดแบบอยู่อย่างหมูอย่างหมานะครับต้องจัดใหม่จัดให้มันดีขึ้น ถ้าเราไปดูตอนนี้ที่แคมป์ไซต์ที่สิงคโปร์เนี่ยจะเปลี่ยนไป มีสภาพความเป็นอยู่ที่เปลี่ยนไปอย่างมาก กฎหมายสิงคโปร์ก็บอกว่าแรงงานที่ไปทำงานในไซต์ก่อสร้าง จะต้องผ่านการฝึกอบรม เป็น induction training ทางด้านความปลอดภัยการสอนต้องสอนเป็นภาษาไทยเป็นภาษาบังคลาเทศภาษาบาฮาซาภาษาอะไรก็ตามที่คนไปทำงานในประเทศนั้นจะต้องได้รับความรู้ และได้รับบัตร ติดตัวถ้าไม่มีบัตรสีเขียวนั้นจะเข้าไปทำงานใน construction site ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันมีตัวอย่างแล้วนะฮะ ทางกระทรวงแรงงานเราอาจจะต้องเรียนรู้เรียนแบบ ประเทศเหล่านั้นที่ได้มีประสบการณ์มาก่อนเรา ซึ่งมันก็ช่วยได้มากครับ ช่วยได้มากไม่ใช่มีการลักลอบเพราะฉะนั้น inspector ของสิงคโปร์แน่นอนครับประเทศเขาเล็ก inspector ก็จะมีโอกาสเข้าไปเยี่ยม construction site ได้ตลอดเวลา ถ้าเข้าไปไม่มีใครไม่มีบัตรติดกระเป๋าไอ้คนนี้ไม่ได้ผ่านการฝึกอบรมนี่ถูกดำเนินคดีทั้งนายจ้างและลูกจ้าง และเขาทำจริงนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับทางกระทรวงแรงงานเนี่ย ก็ได้รับ ขอความร่วมมือจากประเทศเกาหลี เกาหลีบอกว่าเมื่อแรงงานไทยไปทำงานที่เกาหลีเนี่ยเขาบอกว่าต้องสอนเรื่องความปลอดภัยเป็นภาษาไทยผมลืมหยิบมาให้ดูเขามีตัวอย่าง เขาได้ยกร่าง คู่มือการสอนเป็นภาษาของเขาแล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วมาแปลเป็นภาษาต่างๆรวมทั้งภาษาไทย สิ่งเหล่านี้เราต้องทำและบังคับว่าถ้ารัฐบาลจะจัดหรือนายจ้างจะจัดเนี่ยต้องบังคับให้ดำเนินการแบบนั้นซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็ใส่ไว้ในกฎหมายได้ไม่ยากเพราะกฎหมายเรารองรับอยู่แล้วนะครับ เพราะผมมองว่ากลไกเหล่านี้ครับเราต้องทำงานเชิงรุกมากขึ้น ในการที่ จะทำให้เรื่องคลหาต่างๆเนี่ยไม่เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าอีก2ปีข้างหน้า3ปีข้างหน้าเนี่ยปัญหา10ประเทศเกิดขึ้นเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าการเคลื่อนย้ายแรงงานจะมีความรุนแรงมากขึ้น จะถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายคนจะมาครับไม่ใช่7อาชีพอย่างที่ว่าหรอกครับ7อาชีพไม่ใช่ปัญหาครับ แต่แรงงานทั่วไปเนี่ยจะเคลื่อนย้ายเข้ามาจะมาทำงานจะเข้ามาเที่ยวเพราะไม่ต้องมีวีซ่าครับเข้ามาอยู่ได้3เดือนก็ทำงานซะเลย เสร็จแล้วประเทศเหล่านั้นเช่นประเทศไทยก็ยินดีอยากจะได้คนพวกนี้มาทำงาน นะครับ แต่เราต้องมีการเตรียมการที่จะรองรับปัญหาเหล่านี้ให้ได้ ไม่เช่นนั้นแล้วผมคิดว่าปัญหามันก็จะแย่บ้านเราก็จะถูกกล่าวหา แต่ต้องไม่ลืมนะครับอาเซียนเนี่ยมันเป็นมีกฎหมายกลาง มีภาษากลางเป็นภาษาอังกฤษ แต่เราก็ต้องเรียนรู้ภาษาอื่น นะครับถ้ามันเกิดเหตุขึ้นเนี่ยก็จะมีการ กล่าวหากัน ทำให้เราเสียชื่อเสียงซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียชื่อเสียง ผมคิดว่าเราเมื่อเราได้ประโยชน์ในที่สุดแล้วมันต้องทำเช่นนี้นะครับ เราก็ต้องเตรียมการ